ถาีพลังบุนร่วมสนับสนุนพลังบุญโดยไลโอเอใจฟ้าพลังบุญสินค้าเพื่อชีวิตอุทิศเพื่อสังคมหมูแผ่นอบก,กรอบกินมันกรอบอร่อยติดใจชาสีฟันสมุนไพรถั่วแระกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกไม่ได้โกหกต้องอยาชี้ฟันถั่วแระตู้กาแฟ24ชั่วโมงคอฟฟกาแฟดีกาแฟไทยของคนไทย ดาราภาพยนตร์สื่อดีสังคมดีเพื่อนแท้คนบันเทิงวุโรลาพังโววิสติชีโวสุกโรจะมาราพังโซโลลาวูเกโตจามาราพังสาวะยางวินัสติ ลาธนายอุสาโหกโตะนาประสังสิโยยานัญากรรม,มานิอัมเหหีกริยันติธาลุเจยยุงนวาตานิเตสังอุปาลิกตาขอพุทธคุณทั้งสามแระเทศเทวดาทั้งหลายได้โปรดมาประทานพรนในมณฑลพิธีนี้ด้วยเถิด พวกนเราคนรุ่นใหญ่นะคะจำได้ไหมค่ะขอมอบเพลงนี้ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนและนะคะแล้วก็เทวดาและซีสติสด้วยนะคะขอบคุไมาด้วยนะคะผ้าด้วยตรงผ่าด้วยนะคะค่ะจองเพื่ใจเธอที่เคย และมีน้ำใจร้นปลิ่มทั่วโลกก้าวข้ามนาำน้ำให้ว่าสยามเงืออยิมเราควรกลิ่ิมถึงความมีญาติโอ้ปากขาขอบคุณนะคะรองพอนะคะปาขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย ขออนุญาตนะคะแม่ขาขอบคุณมากะคะหลวงพ่อบอกว่าทุกอย่างทำด้วยใจทำด้วยใจจริงๆเลยทุกอย่างแบบจิตและศรัทธาแล้วก็ใจท่านก็เลยไม่มีทุกอะไรในชีวิตอีกแล้วขำามจ้าเป็นแม่แผมเป็นคนเก็บสิ่งดีๆทั้งหมดครับธรรมะที่ท่าน สอนให้ตลอดเวลาเนี่ยถ้าใครเก็บได้นี่จะได้ตลอดเวลาเะยครับกาเมจโรเปเคเลสิขาตตเดจันตะลิเควิมานเนทีเปรเทจกาเมตารวนาคาเด สารางังาสามเมธำมังสารานังาสารเมข้าสารนังคัาสามเมธุติยามเปโพ งานของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์หลวงพ่อนะครับว่าท่านมีปณิธานอะไรในการดูแลวัดท่าตอนแห่งนี้หลวงพ่อท่านก็บ,บอกว่ามีอยู่5ข้อบริเวณบริวารบริหารบริการและบริกรรมเท่าที่เห็นมีอยู่สองบอแล้วนะครับคือบริวารและบริการวันนี้เราจะคุยกับ เจ้าหน้าที่ที่รับหน้าที่บริการโดยเฉพาะเลยน้องพรครับอยู่ที่นี่ทุกท่านที่มาวัดท่าตอนจะต้องมาพบน้องพรสวัสดีค่ะน้องพรสวัสดีครับสวัสดีค่ะดี่สวัสดีค่ะอ่าหลวงพ่อสั่งแล้วเนี่ยเรามีหน้าที่ทําอะไรบ้างครับในการบริการเริ่มแรกก็ทักทุกคนที่เข้ามาบุญวัด่าตอนเนาะก็มีกาแฟน้าซากเป็นตอนขั้นแรกค่ะครับกาแฟน้าชาค่ะขั้นสองท่าว่าได้นอน ก็ต้องมีเลื่องกับเ้าตอนเย็นด้วยค่ะอืดูแลอาหารด้วยใช่อาหารด้วยครับผลไม้หลากไม้อะไรต่อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเมื่อกี้นี้ได้ชิมครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้มีโอกาสได้ชิมเขาเรียกอะไรนะครับที่ที่นังญี่ปุ่นค่ะฮะมันทำไมถึงมันมันหวานมันหอมมันมันขนาดนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเราอกแบบใส่เนยค่ะ ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยลองชิมดูนะครับมีฟักทองลูกขนาดนี้นะครับเป็นฟักทองญี่ปุ่นน้องพรก็เอาไปควานหัวออกแล้วก็เอาเนยใส่เข้าไปแล้วก็เข้าอบโอ้โหหอมและอร่อยกลมกล่อมมากเหลือเกินครับโอเคขอบคุณมากครับน้องพรครับอนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วได้มาใส่สองสามมื้อแล้วสองสามอิ่มแล้วสถานีพลังบุญ